สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอาสมเด็จวัดระฆังนะครับ ฉายาท่านคือองค์ทองคำนะองค์นี้ เป็นองค์ทองคำที่ หนึ่งเดียว ที่พ่อใหญ่มหามีนะ องค์ทองคำที่ผ่านการใช้มาอย่างโชคโชน ประวัติการใช้ของท่านนี้ โอ้โห หลายสนามนะองค์นี้เพื่อนสมาชิก ไม่ใช่ สนามประกวดพระเครื่องนะ <laughs> เรียกว่าสนามการใช้นะ สงคราม เรียกว่า ตอนที่ เขมรแดงแตก บ้านหนองจานโนนหมากมุ่นที่เป็นข่าวในปัจจุบันนี้เมื่อปี 2522 นะ ทหารไทยไปรบป้องกันเขตแดนในสมัยนั้นท่านก็เล่าให้ฟัง องค์นี้ก็เป็นองค์ประจำกายนะ หรือสมัย สงคราม ไทยกับลาว ช่วงนู้นนะ ทุ่งไหหินนะ สงครามทุ่งไหหินสมัยนั้นเวียดนาม ลาวไทยอเมริการบกันช่วงหนึ่งนะสมัย ลาวเหนือลาวใต้เรามาที่ช่องบกนะ ก็มีเรื่องเล่านะ คนที่เขาครอบครององค์นี้มาเขาก็เล่าให้ฟัง จนพ่อใหญ่มหาตั้งฉายาท่านเป็นองค์ทองคำ หลังจากมาอยู่กับพ่อใหญ่มหาแล้วก็ มีเม็ดทองคำนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวจะให้ดูนะ เดี๋ยวจะให้ดู พ่อใหญ่มหาเนี่ย คืออยากจะศึกษาว่า ทำไมผ่านสนามแบบนี้มาเยอะ แล้วก็ มีฝุ่นมีคราบ ตะไคร่น้ำคราบดิน แล้วก็ดูดำเกลอะกระไปจนสงสัยว่า เนื้อท่านจะเป็นแบบไหน เมื่อปากต่อปากเมื่อประสบการณ์ ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์สถานที่สงครามที่เล่ามาเนี่ย แล้วก็ หลักฐานปรากฏชัดก็คือ คนที่เป็นเจ้าของในครั้งนั้น รวมทั้งหลักฐานชัดก็คือองค์พระเนี่ยอยากจะดูอยากจะรู้ก็เลยล้างมา ด้วยกรรมวิธีของพ่อใหญ่มหาเองนะ จึงได้เห็นเนื้อเป็นปูนเปลือกหอยนะ ปูนเปลือกหอยสุก นะคือองค์นี้ แล้วที่สำคัญเนี่ยเพื่อนสมาชิกองค์ทองคำเนี่ยท่านได้แต่ใดมา ฉายาเป็นแบบนี้ ก็จะให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะ ให้ดูเลยเพื่อ จะได้รู้ว่า เนื้อด้านในเป็นแบบไหนพระที่ผ่านการล้างมาเขาจะขาว สวย หนึกนุ่ม คลาสสิกนะ องค์เนี้ย เห็นนี่ พ่อใหญ่มหานี่คือสู้เลยนะ สู้ราคา นะเป็นแบบไหนนี่ขอให้ได้ครอบครองเพราะเห็นเม็ดทองคำแล้วเนี่ยไม่ต้องพูดเยอะนะองค์เนี้ย เม็ดทองคำเห็นแล้วเนี่ยใช่เลยองค์เนี้ย เพื่อนสมาชิกนี่ยังไม่ได้ขยายนะ <laughs> ยังไม่ได้ขยายยังไม่ได้อยู่ใกล้ๆเพื่อนสมาชิกเห็นทองคำแล้วใช่ไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าท่านจะดูไม่สวยนะด้วยความประทานโทษนะคือพระนะไม่สวยนะ ถ้าตามสายของคนเล่นพระ คนที่ประกวดพระคนที่ เห็นพระ เป็นสินค้าเอาง่ายๆคือฝ่ายพุทธพาณิชย์เนี่ยนะ ฝ่ายพุทธพาณิชย์เนี่ย เขาก็บอกว่าพระแบบเนี้ยซื้อไปก็จมซื้อไปก็ออกไม่ได้ซื้อไปก็ ขาดทุนว่าอย่างนั้นนะ เขาก็ไม่ซื้อไม่หานะ เพราะว่า เป็นพระที่แบบดูแล้วไม่สวยนะแต่ถ้าสายอนุรักษ์ อย่างพ่อใหญ่มหานี่สายอนุรักษ์แล้วก็ ศึกษาครอบครองตามตำรา ตามแบบฉบับที่ตัวเอง ต้องการเนี่ย แบบนี้เลยนะพอเห็นเม็ดทองเนี่ย พ่อใหญ่มหาเนี่ย พอเห็นเม็ดทองเนี่ยรู้เลยว่าองค์นี้เราจะต้อง เก็บเราจะต้องรักษา ต้องนำมาให้ได้ ส่วนราคานั้นก็ เรา ต้อง เรียกว่าใช้ พุทธคุณเข้าช่วยนะ จตุปัจจัยเราไม่เยอะแต่ว่าเราชอบเนี่ยเราก็ต้องอาศัยบารมี พินิหารสิ่งที่เรามองไม่เห็น <laughs> ให้ท่านช่วยนะ แล้วก็ได้มา เพื่อนสมาชิกเห็นทองไหมครับเห็นทอง นี่นะเม็ดทองคำ เม็ดทองคำเลยนะ อยู่ในเนื้อพระแล้วก็จะเห็น ร่องรอยหลุมเห็นไหมครับนี่ หลุมที่ เกิดจาก บ่อน้ำตาเกิดจากการใช้เกิดจากดินฟ้าอากาศ ผิวที่เรา อยู่กับพระนะขัดถูขัดถู ถูกถูไปนานๆก็จะเกิดหลุมเกิดบ่อเนี่ยเพื่อนสมาชิกดู เม็ดทองคำนะ สวยงามไหมครับนี่ หลายเม็ดด้วยกันนะเพื่อน สมาชิกนี่ หลายเม็ดนะแต่ละเม็ดนี่โอ้โห อธิบายนี่ ยากนะเราให้ภาพนี้ อธิบายนะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเม็ดแดง เม็ดแดงเม็ดทองคำนี่หลายเม็ด1 2 3 4 5อยู่ตรงที่เราเห็นนี่5นะอันที่จริงเขากระจายอยู่ทั่วองค์พระนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดู นะนี่อีกหนึ่งนะ นี่ก็เป็นเม็ดทองคำนะเพื่อนสมาชิกนี่ อันนี้ก็เม็ดทองคำนะ เห็นไหมครับนี่ อันนี้ก็เม็ดทองคำนะเนี่ยเขากระจายอยู่ทั่วองค์พระนี่เห็นไหมครับ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู เหมือนเนื้อเน่าไหมครับนี่เหมือนนมบูดนะ เนี่ย ความงามของท่าน เป็นพระที่มีประวัติพอสมควรนะองค์นี้ แล้วก็ ผ่านการล้างมาเนี่ยพ่อใหญ่มหาเป็นคนล้างเองนะเพื่อนสมาชิก เพราะว่าอยู่กับเจ้าของเดิมเนี่ย ผ่านสนามรบมามากมายองค์นี้นะ เจ้าของเดิมเขาเล่า แล้วพ่อใหญ่มหาก็เห็นแหละเห็นเม็ดทองนะแต่ว่าเจ้าของเดิมเขาไม่ได้สังเกต เขาอาจจะเชื่อว่าตกทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นแต่ว่าเขาไม่ค่อยเป็นพระนะแต่เราเห็นเม็ดทองเนี่ยพ่อใหญ่มหาเนี่ยคิดว่าองค์นี้เราต้องนำมาให้ได้นะ เรารู้เลยว่าเป็นสิ่งที่หายากมากนะ ที่พระสมเด็จจะเจอเม็ดทองคำนี่นะ เห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่คือ เป็นเม็ดเม็ดเป็นก้อนๆเป็นไตๆนี่แหละ <coughs> คือน้ำมันตังอิว <coughs> ที่เขาหล่อหลอมปูนเปลือกหอยเข้าด้วยกันจึงเป็นก้อนนะ เนี่ยหลายจุดนะองค์นี้ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูเม็ดทองคำเลยครับโอ้โห เนี่ยคุณพระคุณเจ้าเลยนะ ให้เพื่อนสมาชิกดูเม็ดนี้นะ เห็นไหมครับ เป็นเม็ดเม็ดเป็นก้อนๆเป็นไตๆเลยนี่ อยู่ด้านในนะ <coughs> งามคลาสสิก งามคลาสสิกมากนะ สวยงาม ที่เราเห็นเป็นเหมือนค่าฟองเต้าหู้นะ เนี่ย เขาเกิดจากปฏิกิริยาแคลไซต์อนาคอไนต์อยู่ด้านในขององค์พระบวกกับก้อน ที่เป็น น้ำมันตังอิ้วนะ ทำให้เกิดฟองขึ้นมา อากาศหนาวก็ยุบอากาศร้อนก็พองตัวเนี่ย เม็ดดำเห็นไหมเพื่อนสมาชิกเม็ดเหล็กไหลไปดำเราเห็นเม็ดทองคำแล้วนะเรามาดูด้านหน้า ดูด้านหน้าพระสึกออกไปเยอะนะ จนเราดูไม่เห็นทรงแล้วนะ นี่คือพระพักตร์นะ นี่คือความงามความคลาสสิกของพระสมเด็จที่ผ่านการใช้นะเพื่อนสมาชิก ผ่านการใช้มา เราดูเหมือนนมบูดนะโบราณท่านว่าเนี่ย เหมือนผลไม้เน่านะ เหมือนมะละกอเปลือกมะละกอเน่านะ หรือว่า มะม่วงเน่าเปลือกมะม่วงเน่าเนี่ย อย่างนี้เลยนะ เป็นหลุม คลาสสิกอยู่ด้านในเลยนะองค์เนี้ย หาดูหาชม ไม่ค่อยมีนะ พระที่มีเรื่องราวมีประวัติการสร้าง ที่ผ่านการใช้มาอย่างนี้นะเพื่อนสมาชิกนี่ แล้วเราค่อยๆดูกันนะครับ นี่คืออีกมุมหนึ่งเห็นไหมดูเนื้อพระนะ ส่องกลางแดดนี่โอ้โหระยิบระยับเนื้อนี่แบบ ใสงดงาม เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ เห็นความงามความเป็นธรรมชาติเนื้อนี่ฉ่ำ ส่องนี่ไม่อยากวางเลยนะเพื่อนสมาชิกองค์เนี้ย เนี่ยเห็นไหมครับส่องแล้วไม่อยากวางเลยนะ อยากส่องอยากจับ อยากส่องอยากจับอยากลูบอยากคำอยู่เนืองนิดนะนี่ <coughs> สวยงามมาก อย่างนี้นะเหมือนนมบูดเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย งดงามสวยงาม เรา ดูฐานด้านล่างบ้างนะนี่ เป็นยังไงเพื่อนสมาชิกนี่เราเห็น เหมือนเป็นเส้นนะ เป็นเหมือนเส้นผมของหลวงปู่สมเด็จนะนี่ เม็ดแดงเม็ดดำ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกเม็ดทองคำ ครบนะองค์เนี้ย ครบในองค์พระเลย เรา ดูด้านข้างนะ เมื่อกี้เราดู หน้าดูหลังนะดูด้านข้างนี่ ดูข้างแล้วนี่จ่ายตังค์ได้เลยนะเพื่อนสมาชิกดูสิโอ้งดงาม เห็นไหมครับนี่เม็ดแดง นี่เม็ดแดงนะนี่เม็ดแดงนี่เม็ดดำนะครับ เราดูเม็ดทองคำเม็ดนี้เม็ดหนึ่งเม็ดนะเพื่อนสมาชิกนี่ นี่คือเม็ดทองคำนะ เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่ นี่คือเม็ดทองคำนะ กระจายอยู่ทั่วองค์พระเลยนะนี่เพื่อนสมาชิก เม็ดทองคำนะครับ ให้ดูขยายใกล้ๆนะ ใกล้ได้แค่นี้นะเพื่อนสมาชิกนี่ ความงามดูเม็ดแดงเขานะ คราบน้ำมันตังอิ้ว เนื้อนี่หนึกนุ่มอยู่ตลอดเวลานะเพื่อนสมาชิก เนี่ยดูแบบโอ้โห เห็นเนี่ยคุณพระคุณเจ้าเลยนะ เนื้อนี่ใส งามอยู่ตลอดเวลา ให้เพื่อนๆได้ เห็นความงามนะ เราดู ด้านข้างดูทุกข้างนะ เม็ดทองคำในองค์นี้เข้าใจว่าน่าจะกระจายอยู่ทั่วองค์พระนะเพื่อนสมาชิกแต่ว่าอยู่ด้านในนะไม่ได้ หลุดออกมาเนี่ยดูเม็ดดำนะ เม็ดเหล็กไหลไพดำนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เรา ดูทุกมุมนะ เราดูทุกมุมดูทุกจุด นี่เห็นไหมเพื่อนสมาชิกเหมือนนมบูดเลยนะ มีทั้งเนี่ยเม็ดแดงเม็ดดำเห็นไหมเม็ดแดงนี่เม็ดดำเนี่ย เม็ดแดงเห็นไหมครับเม็ดแดงนี่เม็ดดำแคลไซต์อนาโคไนท์ขึ้นปกคลุมเลยนะ ทั่วองค์พระเลยองค์นี้ เราดู พระอุระคือหน้าอกของพระอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อนสมาชิกนี่ ดูแบบฉ่ำ ดูฉ่ำดูนวลดูใส หาดูยากนะเพื่อนสมาชิกพระแบบนี้นะครับ ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ